สวัสดีค่ะ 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 ร้านตัดผมน้องบิวนะคะ ร้านตัดผมแม่น้องบิวนะคะ ยังไม่ได้เปิดร้านนะ ยังไม่ได้เปิดร้าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกค้า ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะร้านเรา ทำผมไป พูดไปทำงานค่ะ วันนี้ก็ จะพูดเรื่อง ทรงผม ทรงผมมันคือ ปัญหาระดับประเทศหรือเปล่า ตอนนี้ ทุกปีก็จะมีเรื่อง เด็กนักเรียน มีปัญหาเรื่องทรงผมโดนก้อนโดนตัดโดนอะไร บางคนก็ถ้าไม่ตัดผมก็ไม่ให้เข้าสอบอะไรมีทุกปีอะต้องคอยติดตามข่าว ตลอด แต่ปีนี้เหมือนจะหนัก เพราะว่าเขาก็ เหมือนว่า เขาปล่อยให้เด็ก แบบตัดผมรองทรงได้อะไรเงี้ยสมัยก่อนต้องเป็นทรงนักเรียน แต่ว่าก็เด็กนะเหมือนได้คืบเอาศอกอะยังไงก็ ผิดระเบียบ อยู่เรื่อยๆ เราต้องคอยติดตามข่าวด้วย อย่างตอนนี้ก็อาจจะมีประท้วงชู3นิ้วปั๊บอย่างนี้ <laughs> ชู3นิ้ว เพื่อประท้วงว่า ไม่ให้ใครมาก้อนผมอะไรอย่างนี้นะ ไม่ให้ก้อนผมเป็นสิทธิส่วนบุคคลอะไรอย่างนี้ เด็กก็จะไปประท้วงกันที่สนามหลวงอีกไม่กี่วันนี้นะเขาจะไปประท้วงกันว่าจะไปอยู่ <laughs> ไปชู3นิ้ว <laughs> ชู3นิ้วแบบนี้ เราไม่ไปหรอก เด็กมีเด็กอย่างเงี้ยเยอะแบบไม่ยอมรับ กติกาที่ผู้ใหญ่กำหนดขึ้นมาอะไรเงี้ย ระดับประเทศเลยตอนเนี้ยเรื่องทรงผม แม้กระทั่ง4เหล่าทัพก็ยังโดนอะจะเป็นผบ.เป็นผู้พลผู้พันอะไรมันโดนหมดฮะทรงนักเรียน ทุกคนต้องตัดทรงนักเรียนจะเป็นผบ.ตร.อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ ปีนี้ จะรอจะโล้นจะอะไรหัวล้านสีผมงอกอะไรก็แล้วแต่คุณต้องตัดทรงนักเรียนเท่านั้น เป็นเด็กนักเรียนเขาก็ให้ตอนนี้ให้ อะไรอะ ให้ตัดรองทรงได้ประมาณนี้นะ ตอนสมัยก่อนที่เขายังไม่ให้ทรงผมอะ ที่ยังแบบว่าเด็กประถมมัธยมต้องตัดทรงนักเรียนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย มีเด็กผู้ชายคนนึงเข้ามากับแม่เขา แม่เขานี่แข้งขรึมมาเลยอะแบบเอาจริงเอาจังอะ แบบว่าตัดให้มันเลยทรงนักเรียนอย่างงี้อย่างงี้อะไรเงี้ย ลูกก็หน้าเศร้าๆหน่อยก็บอกว่าไม่ตัด จะตัดรองทรง ตอนนั้นเขาไม่ให้นะตอนนั้นให้ทรงนักเรียนอย่างเดียว บอกยังไงยังไงก็ไม่ตัดจะตัดรองทรงรองทรงรองทรงแม่ก็บอกไม่ได้จัดการมันเลยพี่อะไรเงี้ยป้าผมจะตัดรองทรงตัดมันเลยไม่ต้องไปฟังมัน ก็เอาไงดี <laughs> จะตัดตามใจใครดีตามใจแม่หรือจะตามใจลูก ก็ตัดสินใจว่าเอาครึ่งทางแล้วกัน ตัดรองหวีไหมล่ะรองหวีมันยาวนิดนึงรออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไม่เอาผมจะเอารองทรง แม่ก็บอกทรงนักเรียนมึงอย่าพูดมากเลยเดี๋ยวแม่ก็จัดชุดใหญ่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> ไอเด็กก็หน้าตาน้ำตาเริ่มซึมๆหน่อยอะน้ำตาเริ่มซึมแล้ว ก็บอกป้าผมจะตัดรองทรงมันยังพูดไม่หยุดอีกนะแม่ก็บอกไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยเอาลองทรงดูลองตัดทรงนักเรียนตามใจแม่ดูซิ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะแต่ตัดน้อยๆก่อนเผื่อได้แก้อะไรเงี้ย ไถไปทีเดียวเท่านั้นแหละเด็กร้องเลย น้ำตานี่ไหลเป็นทางเนี้ย จะไม่กลับบ้านจะไม่ไปโรงเรียน เลิกเรียนหนังสือถ้าแม่บังคับให้ตัดทรงนักเรียน เท่านั้นแหละแม่สั่งหยุดหยุดหยุดช่างหยุดเลยหยุด มึงเอาอย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ได้ตัดรองทรงสูงให้น้องเขา ทรงนักเรียนน้องไม่ยอมน้องร้องม.1 ม.2 ร้องไห้เลย บอกถ้าอย่างนั้น จะเลิกเรียนจะไม่ไปโรงเรียนเลยถ้าให้แม่บังคับ โรงเรียนก็บังคับมาอีกอย่างหนึ่ง เด็กก็ไม่เชื่อฟัง พอเด็กมาร้านตัดผมเด็กก็จะเอาอีกอย่างหนึ่ง สุดท้ายเด็กคนนี้ก็ไม่ได้เรียนนะเขาไม่ไปโรงเรียน เพราะว่าไม่อยากตัดถึงตัดรองทรงไปแล้วก็ต้องโดนก้อนอยู่ดี กลับมาอีกทีผมเขาก็ยาวแล้ว แล้วก็ พอผมยาวเด็กก็แปลว่าเด็กไม่เรียนแล้วใช่ไหมคะเปลี่ยนทรงผมแล้วนี่ เขาก็บอกเขาจะเรียนกศน. ก็ไม่ได้เรียนหนังสือไป แม่ก็ไม่ทำยังไงเนาะสงสารสงสารไม่ใช่สงสารใครไม่รู้จะสงสารลูกหรือจะสงสารแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากให้เด็กมีอนาคตทุกคน เห็นใครแบบไม่ไปเรียนเราก็แบบเหมือนจะเหมือนเราอะไรเงี้ยแบบไม่ได้เรียนแต่นี่ให้เรียนแล้วไม่เรียนพอโตมามันก็จะเป็นอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกเด็กคนนึงเด็กผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เป็นเรียน เป็นเพื่อนกับลูกเราสมัยประถมนะพอมัธยมก็เข้า มัธยมที่แบบเขาระเบียบจัดอะไรเงี้ยเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ห้ามตัดหน้าม้าห้ามซอยสไลด์ห้ามตัดผมเลยหูอะไรอย่างเงี้ยเด็กผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ม.1 กับพร้อมกับลูกสาวนะพร้อมกับน้องบิว ก็เหมือนกับว่า เขาก็แบบ เหมือนว่าอยากเป็นทอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ บอกแม่แม่เรียกเราแม่แม่แม่หนูจะตัดรองทรงบอกตัดไม่ได้หรอกผิดระเบียบ แม่เป็นผู้ปกครองเครือข่ายไม่ได้ทำผิดเองได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะบอกเขา เขาก็บอกว่าตัดยังไงหนูก็ต้องตัดหนูจะตัดรองทรงและหนูจะเอาตัวรอดเองอะไรเงี้ย เอาตัวรอดยังไงเราไม่เข้าใจนะว่ากำแพงโรงเรียนอะสูงไม่ต่ำกว่า4 เมตรสูงมากเป็นตะข่ายขึ้นไปสูงมากเลย และประตูทางเข้าก็มียามมีประธานนักเรียนมีครูถามว่าจะหลบได้ยังไง มันบอกหนูหลบได้หนูหลบได้ หลบยังไงอะ เราไม่รู้ว่ามันหลบยังไงนะ แล้วก็ตัด ไปไม่เต็มใจรู้ว่าเราผิดเราก็ผิดอะผิดระเบียบเราไม่อยากทำ แต่เด็กมันก็ยืนยันว่ามันหลบได้เราบอกว่าเดี๋ยวก็โดนไล่ออกนะถ้าผิดระเบียบเพราะเรารู้อยู่แล้วไง เขาจะเตือนครั้งแรกครั้งที่สองคือเขาไล่ออกเลยโรงเรียนเนี่ยไล่ออกถ้ารองเท้าดำๆเป็นปลาหมึกตากแห้งนี่ก็ไม่ได้ฮะให้เอามาซักหน้าโรงเรียนเลยหน้าประตูแปรงกระมังซักตากตอนเย็นใส่กลับบ้านขาวอะไรอย่างเงี้ย ถุงเท้าเนี่ยถอดรองเท้าออก จะดูถุงเท้าว่าสกปรกไหมตรวจแม้กระทั่งเล็บเท้าโรงเรียนนี้บ้าบอเล็บมือเล็บเท้าเครื่องประดับตุ้มหูคิ้วเคิ้วห้ามเขียนอะไรงั้นอ่ะผมข้างหน้าก็ไม่ให้ตัดหน้ามาไม่รู้ว่าตัดแล้วมันจะสอบเรียนไม่เก่งหรืออะไรก็ไม่รู้นะเขาไม่ให้ตัด แล้วครั้งที่สองมันก็กลับมาอีก แล้วก็ผมเริ่มยาวแล้วแล้วก็ถามว่าอ้าวผมยาวแล้วนี่สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่หนูจะตัดรองทรงอีกอุ้ยตัดได้ยังไงเที่ยวที่แล้วก็ตัดไปแล้วเขาว่าไงบ้างโรงเรียนเขาเตือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโดนเตือนแต่หนูก็หลบได้อะไรอย่างเงี้ยหลบได้ได้ยังไงอ่ะหนูมีวิธีของหนูนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอาไงดีวะไม่อยากตัดนะตัดก็เหมือนว่าอนาคตมันต้องเสียแน่อะไรเงี้ยยังไงเราก็ไม่ตัด มันก็บอกตัดเถอะตัดเถอะหนูหลบได้หลบได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ตัดแต่ตัดนิดเดียวไม่กล้าตัดเยอะไง สุดท้ายหายไปพักใหญ่อะหายไปนานนานนานเยอะ แล้วมันก็ไปตัดที่อื่นมาแบบสั้นมากอะสั้นสั้นสั้นเยอะ เราก็เลยถามว่าเป็นไงอะไรอย่างนั้นอย่างงี้อะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อแม่หนูออกแล้ว โรงเรียนไล่ออก เขาเตือนครั้งหนึ่งครั้งที่สองเขาไม่ให้ไง แค่เรื่องทรงผมเนี่ยโดนไล่ออก แต่ก็เป็นกติกาของเขาเขาบอกแต่แรกอยู่แล้วว่าถ้าคุณเข้ามาคุณต้องทำแบบนี้ถ้าคุณไม่ทำโรงเรียนก็จะจัดการเนี่ยผู้ปกครองก็คุณก็คือรู้แล้วอะว่าลูกคุณต้องไม่ทำอย่างนี้ท่านมาเรียนโรงเรียนนี้อะไรเงี้ย เด็กคนนี้โดนไล่ออก แค่ม.1 ม.2โดนไล่ออกและเสียอนาคตไปเลยแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาอายุครบที่ว่าจะเรียนกศน.ได้นั่นเขาบอกเขาจะไปเรียน เขาบอกว่าอยากทำทรงผมตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ากฎระเบียบทำให้เด็กแบบไม่อยากอยู่ในกฎระเบียบนี้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ว่าเด็กแค่2คนนี้จะเสียหายไม่รู้ว่าเด็กกี่คน ไม่รู้ว่าเด็กกี่คนที่จะแบบ มีปัญหาเรื่องทรงผมแล้วไม่ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าเกิดเด็กมีความอดทนเนี่ยมันคือแป๊บๆมันก็ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ไว้ผมยาวได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เด็กมันก็แบบไม่เอาไม่ทนอะไรประมาณนี้นะ คือตอนนี้ก็คือว่า เดือดร้อนเรื่องทรงผมมันน่าจะเป็น ระดับประเทศละมั้งเพราะเด็กออกมาประท้วงด้วยตอนนี้เดี๋ยววันที่14ตุลาอะไรเนี่ยเขาจะไปประท้วง <laughs> ขอแบบอย่ามาก้อนผมฉันอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆเขาจะไปกันเขานัดกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ว่าจะไปนะ <laughs> ไปชู3นิ้วปิ้งอย่างงี้ <laughs> แต่ก็ไม่ไปหรอก อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องทรงผมนี่เราต้องติดตามจริงๆอะ เกาหลี นักดาราดังๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากดูนะว่าใครมีแฟนกี่คนเลิกกับใครเลยไม่อยากดูนะแต่อยากรู้ว่าเขาตัดผมทรงอะไรเวลาลูกค้าบอกว่าทรงคนนั้นคนนี้เราจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยเกาหลีเราไม่รู้จักหรอกแต่ว่าต้องรู้ไว้ว่าเขาตัดกันแบบไหนเวลาเด็กมาบอกเราเราจะได้ทำได้อะไรเงี้ย แม้แต่ตำรวจทหารทุกวันนี้ก็ยังโดนนะ ทรงสี่เหล่าทัพเขาเรียก ทรงสี่เหล่าทัพก็คือหัวเกรียน โดนหมดแล้วมันจะตัวใหญ่ตัวเล็กโดนหมดผบ.อะไรก็แล้วแต่โดนทรงนักเรียนประเทศไทย เป็นอย่างนี้นะ เรื่องทรงผมก็ประมาณนี้แหละ ก็จบก่อนนะคะ <laughs> มันยาวเกินไปแล้วมีอีกเรื่องเยอะอยู่ เรื่องนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้เปิดร้านแล้วเดี๋ยวลูกค้าเผื่อลูกค้ามารอวันนี้ฝนตกด้วย ฝนก็ตกเผื่อลูกค้ามารอจะได้หาเงินนะคะ มาคุยแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ